สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวป้าแขกนะเจ้าเขานำเสนอนะเจ้าแกงผักชะอมกับผักหวานนะเจ้าเราจะแกงรวมกันนะเจ้า ตอนนี้เราได้เด็ดแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า วัตถุดิบนะเจ้าที่เราได้เตรียมไว้ก็มีผักหวานกับชะอมนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีปลากรอบนะเจ้า ปลากรอบนะเจ้า แล้วก็จะมีแคบหมูนะเจ้า เครื่องปรุงนะเจ้าก็จะมีพริกประมาณสิบเอ็ดเม็ดนะเจ้า กะปิหนึ่งช้อนนะเจ้า มีหอมแดง มีกระเทียมนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นะเจ้า พริกเริ่มละเอียดนะเจ้า เราก็เอากะปิลงไปหนึ่งช้อนนะเจ้า แล้วก็ตำรวมกันนะคะ เพื่อที่จะใส่แกงผักหวานนะเจ้า ตำให้ละเอียดเลยนะเจ้า พริกเริ่มละเอียดนะเจ้า เราเอาปลากรอบนี่ลงไปตำตัวนะเจ้า ปลากรอบลงไปตำกับพริกเลยนะเจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อแกงที่เราตั้งน้ำเดือดๆไว้นะเจ้า น้ำเดือดนะเจ้า เราก็เอาพริกลงไปใส่เลยนะเจ้า ที่เราตำไว้นะเจ้า เพื่อที่เราจะแกงผักหวาน ใส่ผักชะอมนะเจ้า พริกแกงนะเจ้า เราตำไปประมาณสิบเอ็ดเม็ดนะเจ้า เราใส่กะปิหนึ่งช้อน มีกระเทียม มีหอมแดง มีเกลือนะเจ้า แล้วเราเอาปลากรอบนะเจ้า อ่ะ ลงไปตำด้วยนะเจ้า ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะเจ้า เราจะเอาผักใส่นะเจ้า ผักที่เราล้างเตรียมไว้นะเจ้า ก็จะมีผักหวาน มีชะอมนะเจ้า เอาใส่ลงไปเลยนะเจ้า แกงรวมกันนะเจ้า เอาผักลงไปแล้วเราก็คนนะเจ้า เจ้า แกงเดือดเต็มที่เอาผงปรุงรสใส่หนึ่งช้อนชานะเจ้า หลังจากนั้นเราก็เอาแคบหมูลงนะเจ้า อ่านะเจ้า พอแกงเดือดเต็มที่แล้วนะเจ้า เราเอาแคบหมูลงไปใส่นะเจ้า สุกพร้อมกินได้เลยนะเจ้า เจ้า นี่คือหน้าตาของแกงผักชะอมใส่ผักหวานนะเจ้า ใส่แคบหมูและใส่ปลากรอบนะเจ้า ตอนนี้สุกเรียบ สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เมนูง่ายๆนะเจ้า แกงผักหวานใส่ชะอม ใส่แคบหมู ใส่ปลากรอบนะเจ้า จากครัวป้าแขกนะเจ้า ขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าที่ได้ติดตามมาตลอดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ครัวป้าแขกขอขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าที่ได้ติดตามกดไลค์กดแชร์มาตลอดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า